Live ได้นะคะคำถามมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะได้ไล่เรียงถามคุณหมอให้ได้เวลาของคลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะติดตามในช่วงนี้กันได้เลยค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะหมอคะวันนี้หัวข้อเรื่อง สุนัขนะคะถ้ามีเลือดกำเดาไหลนะคะถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไรได้บ้างนะคะแล้วแต่ละสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุนัขหรือไม่ค่ะ
ครับเลือดกำเดาไหลเนี่ย <coughs> เป็นอาการอันหนึ่งนะครับซึ่งเกิดจากสาเหตุหลายอย่างเลย
ค่ะ
นะครับเอาหมอจะไล่จากเบาไปหาหนัก
ได้ค่ะ
นะครับ เบาเนี่ยก็คือเกิดจากการจามนะครับ
ออกกันจาง
การจามเนี่ยเป็นปฏิกิริยาของร่างกายคล้ายๆกันในคน
ค่ะ
นะครับก็มีอะไรพวก ละอองเกสรมีฝุ่นหรือมีอะไรเนี่ยเข้าไปในโพรงจมูกเขานะครับแล้วก็ ทำให้เกิดการแพ้มันก็เลยทำให้เกิดอาการจาม
อ๋อค่ะ
นะครับจามในช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่มีเลือด
อืม
นะครับแต่ถ้าสุนัขไม่ได้รับการรักษา
ค่ะ
นะครับคล้ายกันในคนก็คือโอเคถ้าจามรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเป็นการแพ้แบบเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับพอจามรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเส้นเลือดที่โพรงจมูกเนี่ยเกิดการแตก
อืม
นะครับ มันก็เป็นเลือดกำเดาไหลออกมา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่หมอบอกว่าไล่จาก เบาไปหาหนัก ก็คือถ้าเกิดภูมิแพ้ นะครับถ้าสุนัขเกิดภูมิแพ้แล้วเนี่ยไม่รีบทำการรักษาให้ถูกต้องเนี่ยนะครับอาการมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง มีเลือดไหลออกมา พอมีเลือดไหลออกมาเนี่ยมันคงไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับบางคนอาจจะจามแล้วมีเลือดออกมา
ค่ะ อืม
สักพักหนึ่งแล้วมันก็หยุด นะครับมันก็หยุดนะครับหรือบางตัวมันจามไปเรื่อยๆเลยมีเลือดออกมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะครับจนกระทั่งสุนัขแย่แล้วเนี่ยแล้วค่อยเอาหาหมอ
อืม
นะครับก็เจออาการแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จามเนี่ยโอเคสุนัขบางตัวเนี่ยก็อาจ จะจามแล้วมันก็อาการมันก็หยุดจามแล้วมันก็เหมือนกับหาย
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแผลในโพรงจมูกตรงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะมีแบคทีเรียมีอะไรเนี่ยแล้วก็ชอนไชเข้าไปในโพรงจมูกไอ้ตรงแผลที่โพรงจมูกเขา
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ เข้าไปในไซนัสเหมือนกันในคน
อ๋อค่ะ
นะครับก็คือทำให้เกิดไซนัสอักเสบเพราะฉะนั้นสุนัขพวกนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะมีอารมณ์แปรปรวน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันปวดหัวมันเหมือนคนก็คือปวดหัว
อ๋อค่ะ
นะครับมันก็อาจจะกัดเจ้าของหรืออารมณ์หงุดหงิดมันก็กัดคน
อืมค่ะ
นะครับมันก็เกิดอาการแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจากแค่ภูมิแพ้ธรรมดามันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งโอเคถ้าเป็นไซนัสอักเสบแล้วเนี่ยนะครับถ้าหมอพูดถึงไซนัสอักเสบในคนเนี่ย นะครับรักษาอย่างน้อย15 วัน
ค่ะ
นะครับกินยาต้อง กินยาละลายหนองกินยาปฏิชีวนะ
อืม
นะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นอาจจะต้องกินยาแก้แพ้ไปตลอดชีวิต
อือฮึ
นะครับหรือไม่นั้นในคนที่เป็นไซนัสอักเสบรุนแรงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมอต้องเจาะ นะครับตรงบริเวณ ในกรามนะครับตรงกรามให้ทะลุขึ้นไปที่ตรงโพรงจมูกเขา
อืมในกรามเลยอืม ค่ะ
นะครับเพื่อให้หนองใน ไอ้โพรงไซนัสเนี่ยนะครับมันไหลออกมาทางปากเลย
ค่ะ
นะครับ นะตรงนั้นเนี่ยก็จะรักษายากเข้าไป
โอ้โฮ
อีกขั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เรียงจาก เรียกว่าน้อยสุดไปหายากสุด
อืม
นะครับคราวนี้มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มต่อมาเนี่ยก็คือสุนัขที่มีลักษณะของ
ค่ะ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
นะครับเนื่องจากการควบคุมเห็บไม่ดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่าไข้เห็บ
ค่ะ
ไข้เห็บเนี่ยอาการที่เจอกันประจำเนี่ยก็คือมีฉี่เป็นเลือด
ค่ะ
นะครับ มีจ้ำเลือดตามตัว
ค่ะ
นะครับรวมทั้งมีเลือดไหลออกมาจากในโพรงจมูก
อ๋อค่ะ
นะครับสุนัขพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยจาม
อืม
นะครับถ้าไม่จามเนี่ยมันก็จะเป็นอาการของไข้เห็บเลย
ค่ะ
นะครับก็คือมีเลือดไหลออกมาซึมออกมาเรื่อยๆแต่ถ้าเลือดที่ซึมออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันเกิดไปตันในโพรงจมูกเขา
อืม ค่ะ
นะครับมันก็จะมีอาการจาม ฟุบ
อืม
เอาก้อนเลือดหลุดออกมา
อือฮึ
ก้อนเลือดหลุดออกมาไอ้น้ำเลือดที่ขังอยู่ข้างในมันก็พ่นออกมาเยอะ
ค่ะ
นะครับนะเจ้าของเขากลัวตื่นเต้น อาจจะต้องวิ่งหาหมอนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการควบคุมเห็บหมัดนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
อ๋อ ค่ะ
ลดการไหลของเลือดกำเดา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังก็คือพื้นฐานถ้าแพ้นะครับรีบหาหมอควบคุมอาการแพ้อย่าให้มันเป็นรุนแรงถึงขั้นไซนัสอักเสบ
ค่ะ อืม
หรือว่าพวกที่เป็นไข้เห็บมีจ้ำเลือดตามตัว
ค่ะ
นะครับก็ต้องดูแลให้ถูกต้อง นะครับถ้าไข้เห็บเนี่ยส่วนใหญ่มาตายเร็ว
อืม
นะครับถ้ามันมีการจามออกมาเป็นเลือดแล้วเนี่ยถ้าไม่รักษาเลยนะครับอาจจะประมาณสักเดือนหนึ่งเลือดมันก็ออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันซีดแล้วมันก็ตายไปเองนะครับ
อืม ค่ะนะคะ
นะอันนั้นเป็นอาการหลักๆที่เจอนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยมันก็เกิดจากการถูกกระแทกวิ่งไปแล้วกระแทกหรือโดนรถ
อืม อุบัติเหตุอา
ชนถูกโพรงจมูกตรงหน้าเขานะครับแล้วก็มีเลือดซึมออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอาการเลือดซึมเนี่ยเป็นอาการซึ่งหมอถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายแล้วต้องดูให้ถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าดูไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับอาจจะไปรักษาอย่างสมมติเขาเป็นไข้เห็บเนี่ยแต่หมออาจจะมองผิดไปมองแค่
อืม
เป็นภูมิแพ้มันเกิดอาการจามไปรักษาอาการจามตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าไม่ได้รักษาไข้เห็บมันก็อันตรายหรือถ้าเป็นไข้เห็บแล้วไปรักษาแต่อาการจามกลัว
อืม
กลัวว่ามันเป็นภูมิแพ้นะครับสุนัขก็เกิดการตายเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเป็นโรคซึ่งจริงๆแล้วป้องกันง่าย
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการดูแลรักษาเนี่ยนะครับ ต้องทำให้ถูกต้องถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ยสุนัขเราก็จะไม่แข็งแรงแล้วก็จะทำให้เกิดการตายเกิดขึ้นนะครับ
อืมเอ๊ะคุณหมอคะอาการที่เลือดกำเดาไหลไม่ว่าจะมาจากสาเหตุการจามนะคะไข้เห็บก็ดีอุบัติเหตุก็ดีเนี่ยนะคะทุกครั้งที่มีเลือดกำเดาไหลเนี่ยสุนัขจะรู้สึกเจ็บหรือว่าทรมานไหมคะ
คือพวกนี้เนี่ย ปกติแล้วเวลามีเลือดออกมาอยู่ในโพรงจมูกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาการที่สุนัขแสดงออกเนี่ยก็คือจาม
จาม
เพื่อเอาไอ้ก้อนเลือดออกมาจากโพรงจมูก
ค่ะ
นะครับมันจะมีอาการตรงนี้เพียงแต่ว่ามันต้องเช็คกันว่าโอเคเริ่มต้นเนี่ยมันเคยมีอาการจามมาก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่ามันมาเพิ่งมาจามตอนนี้ นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยสาเหตุของโรคเนี่ยมันหมอก็จะต้องเช็คนะครับว่าโอเคมันเกิดจากอะไรนะครับจากประวัตินะครับ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรื่องของการรักษาเนี่ยหายขาดได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ๋อพวกนี้หายขาดได้หมด
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะปัจจุบันนี้มียาดีๆเยอะเลย
ค่ะ
นะครับควบคุมอาการแพ้ก็คือโอเครักษาโพรงจมูกให้ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่จ่ายยาไปเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยอย่างถ้าเป็นไซนัสอักเสบหรือว่ามีเลือดออกมาจากโพรงจมูกเนี่ยนะครับให้ยากิน15วันส่วนใหญ่เจ้าของไม่ให้กินหรอก15วัน กินประมาณ3วันแล้วก็ยาที่เหลือทิ้งหมด นะครับมันก็ไม่หายขาด
อืม ค่ะ
นะครับมันไม่หายขาดวันดีคืนดีมันก็จามมาใหม่เจ้าของก็ไปหยิบยาเก่ามาให้มันกินอีก
อืม
นะครับกิน3วันดีขึ้นแล้วก็ไม่กิน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อสำคัญที่สุดก็คือเวลาหมอจ่ายยาให้ไปเนี่ยต้องกินให้มันครบนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอคะเคยอ่านนะคะคอลัมน์หนึ่งเขาบอกว่ากรณีที่สุนัขเป็นเนื้องอกที่โพรงจมูกก็มีโอกาสที่จะเป็นเลือดกำเดาไหลเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อเนื้องอกนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อีกเรื่องหนึ่งเลยอ๋อ
นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทำการรักษายากมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างในคนเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือขนาดเล็ก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่องกล้องเข้าไปในโพรงจมูก
อา
นะครับแล้วก็ใช้ตัวปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีการผ่าตัดแบบส่องกล้อง ซึ่งราคาไอ้เครื่องมือผ่าตัดแบบส่องกล้องเนี่ย
ค่ะ
ราคามันแพงมาก นะครับมันมูลค่ามันเกิน10 ล้าน
อืม
นะครับคงไม่มีโรงพยาบาลสัตว์ที่ไหนเขาลงทุนขนาดนั้นนะครับเข้าไปแล้วก็ไปตัดเอาเนื้องอกแล้วก็เป็นเวลาตัดแล้วเนี่ยมันก็คือไอ้ตัวกรรไกรที่ตัดเนี่ยมันจะมีไฟด้วยนะครับมันจะห้ามเลือดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันตัดออกเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่หมอพูดให้ฟังเนี่ยตรงนี้คือ
ค่ะ
ทั่วไปที่เจอ
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเจอเนื้องอกแล้วกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเนื้องอกเนี่ยมันก็คล้ายๆกับก้อนเลือด
ค่ะ อืม
ที่มาระคายเคืองเวลาที่เลือดมันเริ่มซึม นะครับมันก็มา
ค่ะ อืม
เกาะอยู่แล้วมันก็ทำให้เกิดอาการจามนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุนัขที่บ้านเนี่ยนะคะปรากฏว่า มันมีเลือดกำเดาไหล นะคะเราจะปฐมพยาบาลขั้นต้นอย่างไรกันดีคะคุณหมอ
จริงๆแล้วก็คือเหมือนคน นะครับก็คือเอาน้ำแข็งนะครับ
ค่ะ เอาน้ำแข็งใช่ไหมคะ
นะห่อผ้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โปะตรงดั้งจมูกเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูซิว่า ประมาณสัก10 นาที15 นาทีเนี่ยนะครับดูซิว่าโอเคเขาจะดีขึ้นไหม
ค่ะ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าในแง่ของการทำงานเนี่ยนะครับมันจะต้องมียาให้เขาฉีดให้เขาง่วงนอน
อืม
นะครับเพื่อให้ความดันลดลง
ค่ะ
เลือดไหลออกมาจากแผลตรงนั้นมันก็จะลดลงด้วย
ค่ะ
นะครับ ยานอนหลับ
ยานอนหลับอืม
นะครับยาลดอาการจาม
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้โอเค หมอก็อาจจะดูดเอาก้อนเลือดที่อยู่ในโพรงจมูกออกก่อน
ค่ะ
นะครับเพื่อหยุดอาการจามนะครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้แล้วต้องรีบนำส่ง นะคะคุณหมอทันทีเลยไหมคะ
ต้องรีบหาหมอ
อ๋อ
นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ในแง่ของคือถ้าเป็นเนื้องอกอย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
มันทำงานค่อนข้างยากเพราะว่า
อืม
การเข้าไปห้ามเลือดตรงนั้นเนี่ยลำบาก
ค่ะ
นะครับหลายๆตัวเนี่ยมันต้องวางยาสลบ นะครับแล้วก็วิธีการก็คือเราจะเอาท่อนะครับใส่เข้าไปในโพรงจมูก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ดึง แล้วก็ดูในคอเขา
อืม
นะครับตรงคอหอยเขานี่แหละนะครับเราก็ไปดึงเอาเชือกนะครับ
อืม
ที่เราสอดเข้าไปทางโพรงจมูกออกมา
ค่ะ
นะครับส่วนปลายที่อยู่ทางด้านจมูกเนี่ยเราจะผูกผ้าก๊อซนะครับซึ่งขนาดต้องพอสมควร
อืม
นะครับ ดึงเข้าไป นะครับแล้วก็ผูกอัดไว้ตรงจุดที่มีเลือดออกนะครับ
ค่ะอืมนะคะนี่คือแนวทางการรักษาด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะการที่เลือดกำเดาไหลเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ไหมคะจากสาเหตุต่างๆเนี่ยที่คุณหมอได้เล่ามาให้ฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยค่ะ
ครับ คือเป็นเรื่องใหญ่เลย
เป็นเรื่องใหญ่นะคะ
นะครับเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ถ้าเห็นเลือดกำเดาไหลส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยก็คือพอเลือดกำเดาไหลแล้วเนี่ยเจ้าของปล่อยหลายวันเกินไป
ค่ะ เออไม่ได้ใช่ไหมคะ
นะครับมาถึงบางครั้งเนี่ยทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
มันซีดเกินไปจะวางยาสลบเพื่อห้ามเลือดกลัวก็กลัวว่ามันจะตาย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะมันไม่มีเลือดให้
อืม
เพราะว่าถ้าวางยาสลบเนี่ยแล้วเลือดเขามีน้อยเกินไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันวางยาสลบไม่ได้นะครับเพราะมันซีดนะครับ
อืม ได้ค่ะนะคะเปิ้ลมีคำถามจากคุณมณีนะคะเกี่ยวเรื่องของเลือดไหลที่จมูกด้วยค่ะคุณหมอคุณมณีเนี่ยบอกว่าสุนัขที่บ้านเนี่ยก็เลือดไหลที่จมูกเหมือนกันแต่เลือดออกเป็น ลิ่มๆนะคะทีนี้เวลาจามเนี่ยก็จะออกเยอะมากค่ะคุณหมอแต่ว่าเป็นข้างเดียวนะคะต้องคอยเอาน้ำแข็งประคบนะคะเพื่อให้เลือดหยุดแต่ก็ไม่หยุดนะคะไม่หยุดสั่งทีคืออะไรเอ่ยบอกไม่หยุดนะคะเอานะคะบอกว่าอยากทราบว่าวิธีเบื้องต้นเนี่ย
หยุดจามั้ง
นะคะอ่ะเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย แนะนำได้ไหมคะต้องทำยังไง
คือถ้าเป็นมานานแล้วแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คำถามที่หมอจะถามต่อถ้าถามกลับไปได้เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
หาหมอหรือยัง
อืม
นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เป็นจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วก็คือมันซีดแล้วเนี่ยแล้วค่อยวิ่งหาหมอ
เป็นเยอะแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
นะครับอย่างที่เมื่อกี้หมอบอกว่าโอเคถ้าเราเห็นครั้งแรกเนี่ยเอา ไอ้น้ำแข็งนะครับแล้วก็หาผ้าห่อ
อืม ค่ะ
โปะที่จมูกเขานะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าไปถึงหมอหมอก็อาจจะฉีดยานอนหลับให้
อืม
นะครับฉีดยานอนหลับแบบอ่อนเพื่อลดความดันเลือดเขาลง ฉีดยาลดอาการจามให้
ค่ะ
นะครับแล้วคราวนี้ก็มาดูว่าโอเคเลือดมันออกตรงจุดไหนนะครับก็คือถ้ามันไม่ได้นอนพักเนี่ยนะครับ
อืม
เลือดมันก็จะออกอยู่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ นะคะอ่ะนะคะก็ต้องไปหาหมอนะคะถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วก็คอยประคบน้ำแข็งแล้วนะคะก็ยังเป็นอยู่นะคะควรที่จะไปพบสัตวแพทย์ในทันทีดีกว่านะคะ มาที่เรื่องของแมวกันบ้างค่ะนะคะคุณพินโยถามมาค่ะคุณหมอบอกว่าแมวตัวผู้เนี่ยอายุประมาณ2ปีนะคะเขาบอกว่าตรวจเลือดแล้วพบว่ามีค่าตับเนี่ยสูงนะคะถึง72คุณหมอบอกว่ายังไม่น่าเป็นห่วงมากนะให้กินยาเนี่ย2อาทิตย์ก็จะลดลงได้ทีนี้เนี่ยคุณหมอเขาบอกต่อว่าค่าตับเนี่ยมันขึ้นเร็วก็ลงเร็วนะคะทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าเดือนก่อนเนี่ยเขาตรวจแค่50นะคะภายใน1เดือนมันขึ้นมาเป็น ตัวเลข72นะคะถามว่ามันอันตรายไหมแล้วคุณหมอให้ยาเม็ดมาทานค่ะอยากทราบว่าโอกาสค่าตับมันจะลดลงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ถ้า72หมอถือว่าปกตินะ
อ้าวเหรอฮะ อ๋อ
เพราะที่หมอเจอเนี่ยมันคือเกิน300 300 600นะครับถ้า 50ถึง72เนี่ย
เกิน 300ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถือไม่ ถ้าเป็นตัวเดียวกับที่หมอใช้เนี่ยก็คือ SGPT เนี่ยปกติ
ค่ะ
SGPT เนี่ยคือเป็นตัวที่ชี้
อืม
นะว่าค่าตับมีปัญหา
ค่ะ
นะครับแต่หมอบางที่อาจจะใช้อีกตัวหนึ่ง
อา
นะครับเราใช้คำว่า ALP Alkaline Phosphatase
ค่ะ
นะครับ Alkaline Phosphatase เนี่ยมันเกิดได้จากสองลักษณะ
อืม
ลักษณะหนึ่งก็คือ เป็นลูกแมว
ค่ะ
ครับแต่ตรงปกติแล้วถ้า alkaline phosphatase ตรงนี้เนี่ย มันบอกอะไรไม่ได้มากนะครับ
อืม
ถ้าเป็นลูกแมว alkaline phosphatase ก็สูง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเพราะมันกำลังเจริญเติบโต
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอาหารที่ไม่เหมาะสมเขากินเข้าไปปั๊บเนี่ย มันขาดแคลเซียมมันก็จะไปละลายแคลเซียมออกมาจากกระดูก
อืมค่ะ
นะครับละลายแคลเซียมออกจากกระดูกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสารตัวนี้เนี่ยมันในเลือดมันก็จะมีสูงแต่เราต้องตรวจคู่กับ
อืม
SGPT ถ้า SGPT สูงด้วยเราถึงบอกว่ามันเป็นโรคตับนะครับ
ค่ะอะฮะ
นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าหมอเขาอ่านค่าตัวไหนอยู่ นะครับแต่ที่ของหมอเองหมออ่านค่าเนี่ยก็คือถ้าในแมวหมอไม่อ่าน
อืม
alkaline phosphatase
ค่ะ
alkaline phosphatase หมอจะไปอ่านในสุนัขนะครับส่วนอีก3ตัวก็คือมี SGPT SGOT แล้วก็บิลิรูบิน
ค่ะ
นะครับ3ตัวนี้ถ้าปกติ นะครับ ถือว่าไม่มีปัญหาแม้ว่า
อืม
alkaline phosphatase จะสูง นะครับในลูกหมาเนี่ย
ค่ะ
alkaline phosphatase สูงแต่ว่าอีก3ตัวจะปกตินะครับเราถือว่าปกติเพราะฉะนั้นเพิ่มแคลเซียมให้เขากิน
อืม อืม
นะครับ alkaline phosphatase จะลดลงเอง นะครับแต่การที่เป็นค่าตับสูงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะลดลงเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ของหมอที่หมอเจอเนี่ยหมอเคยเจอถึง 1,200
1,200 โอ้โฮ
1,200 กว่าจะลดลงมา6ที่มาที่600เนี่ยใช้เวลาประมาณ3เดือน
ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ
นะครับแล้วก็จาก600เนี่ยลดลงมาถึงในระดับประมาณ300เนี่ยใช้อีก3เดือน
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับแล้วจากนั้นมันก็จะลดลงมาอยู่ที่ระดับ70กว่าเนี่ย
อื
ทั้งหมดนี้มันใช้เวลาประมาณ1ปี
มๆ โอ้โฮนานเหมือนกันนะคะคุณหมอ
นะครับคือเหมือนกับคนที่เป็นตับอักเสบเนี่ย
ค่ะ
นะครับนอนโรงพยาบาลบางคนนอนโรงพยาบาลกันเป็นเดือนพอเป็นเดือนแล้วโอเคอาการดีแล้ว
อืมๆ ค่ะ
หมอก็จะให้กลับไปนอนต่อที่บ้าน
อืม
นะครับนะต้องพักผ่อนเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
โอเคถ้าเป็น ตับอักเสบแบบนี้นานๆเข้าถ้าเป็นแบบเรื้อรัง
อืม
สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือตับแข็ง
ตับแข็งอ๋อค่ะอือฮึ
ตับแข็งเพราะฉะนั้น ตับมันก็จะหยุดทำงาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์จะ เรียกว่าตัวจะซีดนะครับ
อืม
มันจะผอมนะครับกินอาหารไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะครับแล้วมันสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆตายนะครับ
อ๋อ ค่ะหมอคะค่าตับที่มันขึ้นไป1,200แล้วลดลงมานะคะเป็นหลักร้อยแล้วก็มาหลักสิบเนี่ยนะคะอาการของมันเป็นยังไงคะ อาการตัวมันเอง
ก็คือมันไม่มีแรง
ไม่มีแรงอ๋อค่ะ
ไม่มีแรงกินอาหารน้อยนะครับเหมือนคนตับอักเสบแหละ
กินอาหารน้อยอือฮึ อืมอย่างงั้นเลย
นะครับก็คือความอยากอาหารไม่มีเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราจะต้องเอาอาหารที่มีคุณภาพสูงให้เขากิน
อืม ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราอาจจะต้องเอาน้ำตาลเสริมเข้าไป
อืม
นะครับเพราะตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ เก็บสะสมพลังงาน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเวลาที่เราเอาน้ำตาลที่เขากินเยอะเกินไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ห่วงอีกเหมือนกันว่า มันจะตามมาด้วยเบาหวาน
โอ้จะมาอีกโรคหนึ่ง
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดอาการตับอักเสบแต่ว่า
อ๋อ
เมื่อกี้ที่บอกว่า50 ถึง
ค่ะ
72เนี่ยนะครับหมอถือว่า
ค่ะ
แมวตัวนี้ปกตินะถ้าเป็น SGPT
อืม ไม่น่าห่วง
นะครับ
ได้ค่ะนะคะอีกคำถามหนึ่งนะคะมาทาง1644ของเราบอกว่าเคยพลั้งมือตีสุนัขที่จมูกไปค่ะคุณหมอแล้วเลือดกำเดาออกนะคะแบบนี้ในระยะยาวเนี่ยจะ มีผลหรือมีอันตรายบ้างไหมคะ
ก็ในระยะยาวอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าโพรงจมูกตรงนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับกระดูกมันแตกหรือเปล่า
ต้องไปดูด้วยต้องเอ็กซเรย์
ถ้ากระดูกมันแตกเนี่ยนะครับแล้วก็การหายของมันไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็เหมือนคนโดนชกดั้งจมูกโดยไม่รักษานะครับมันก็จมูกเบี้ยว
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไอ้กระดูกของเขาเนี่ยมันมาเชื่อมติดกันผิดรูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสุนัขตัวนี้มันก็จะมีปัญหาทางเดินหายใจ
อืม
นะครับจมูกข้างนั้นอาจจะมีหนองไหลออกมานะครับถ้าแผลมันไม่ได้หายแบบหายขาดนะครับ
ค่ะ อืมๆก็ต้องไปให้คุณหมอดูนะคะว่าแผลเนี่ยมันหายหรือยังใช่ไหมคะ
ครับ
อื
แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า
ม
พยายามอย่าไปตีมันนะครับโดยเฉพาะบริเวณหน้า
อย่าไปตีค่ะ อืมค่ะ
นะครับพอตีแล้วเนี่ยถ้าโพรงจมูกไอ้ตรงกระดูกจมูกมันหักขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันทำงานยากนะครับเพราะว่าในสุนัขเราก็ไม่มีเขาเรียกว่า plastic surgery
ค่ะเออใช่
นะครับ
<chuckles>
เราไม่มีงานเสริมสวยสำหรับสุนัข
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับแต่ในคนเนี่ยเขามีงานเสริมสวยนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
โอเคถ้าโพรงจมูกผิดรูปหรือว่าไอ้ตรงแก้มตรงกระดูกข้างแก้มนะครับตรงข้างจมูกเขาเนี่ยนะครับมีปัญหาเนี่ยนะครับหมอก็สามารถผ่าตัดแล้วก็ดึงกระดูกให้มันเข้าที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับหมาแมวเนี่ยตัวมันเล็ก นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถไปดึงไอ้สิ่งเหล่านี้เข้าที่ได้นะครับ
อืม ค่ะแล้วสุ
แต่เข้าที่จริงๆมันทำได้
ค่ะ
นะครับแต่ค่าใช้จ่ายแพงมาก
อ๋อมันก็ไม่มีใครทำใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่มีคนทำนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะราคาในการผ่าตัดเนี่ย
อืมก็สูงอยู่
น่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 30,000บาทนะครับ
อืมค่ะ คุณหมอคะสุดท้ายสุนัขหน้าสั้นนะคะกับสุนัขที่หน้ายาวหรือจมูกยาวเนี่ยนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเลือดกำเดาที่มันไหลเนี่ยเราพบเจออย่างไหนมากกว่ากันคะ
พวกหน้าสั้นเกิดมากกว่า
หน้าสั้น อ๋อค่ะงั้นก็ให้ระวัง
นะครับเพราะว่าอย่างอากาศร้อนเนี่ยพวกหน้าสั้นก็มีโอกาสเลือดกำเดาไหลมากกว่าสุนัขจมูกยาว
อ๋อค่ะนะคะ
นะครับเพราะว่าพอเวลาอากาศเย็น นะครับเวลาอากาศเย็นปั๊บเนี่ยไอ้โพรงจมูกตรงนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นคอยความร้อน
ค่ะ
นะครับ แล้วทำให้มันหายใจไม่สะดวกพอหายใจไม่สะดวกมันก็จาม
อืม
มันก็ทำให้เกิดเส้นเลือดแตกทำให้เกิดเลือดกำเดาไหลหรือว่าหน้าร้อนร้อนมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็เส้นเลือดแตกได้มันทำให้เลือดกำเดาไหลออกมา
อืม
แต่ว่าสุนัขจมูกยาวเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาจะน้อยกว่าเยอะเลยยกเว้นว่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่เลี้ยงในอากาศหนาวแล้วเรามาเลี้ยงในเมืองไทย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับหน้าร้อนก็จะมีปัญหาเรื่องของเลือดกำเดาไหลด้วยเช่นกันนะครับ
อืมถ้าไหลไม่เยอะหมายถึงว่าไหล จำนวนครั้งไม่บ่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไรใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรให้เกิดการไหลเกิดขึ้น
ก็ไม่ควรเลยอ๋อค่ะ
นะครับและถ้ามันมีการไหล
ค่ะ ค่ะ
เช่นอาจจะ เดือนละ1 ครั้งอย่างเงี้ยนะครับถือว่าผิดปกติแล้วควรจะไปเจาะเลือดตรวจดู
ค่ะ อ๋อ ค่ะหาสาเหตุดีกว่า
นะครับหรือไม่นั้นดูอาการ
ได้ค่ะ
นะครับแล้วควรจะให้เอาไปคุยกับหมอนะครับหมอเขาเจาะเลือดดูที่มันมีปัญหาไข้เห็บหรือเปล่าถ้าไม่มีปัญหาไข้เห็บหมอก็จะควบคุมโรคภูมิแพ้ไว้ให้นะครับ
ค่ะ อา ได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใครนะคะมีเลือดกำเดาไหลในสุนัขนะคะไปตรวจหาสาเหตุดีกว่านะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นหนักเนี่ยอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะคะงั้นขออนุญาตนะคะสำหรับคำถามเมื่อสักครู่นี้เป็นคำถามสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมาต่อกันใหม่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะคุณหมอมากๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อในช่วงเวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะนะคะเดี๋ยวมาต่อในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะเราคงต้องเบรกก่อนเวลาหมดจริงๆค่ะสงสัยว่าจะต้องลาไปพร้อมกับคุณหมอเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับคุณสุนันท์สติมีสุขนะคะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะช่วงนี้เบรกกันสักครู่แล้วก็ลาคุณฟังไปเท่านี้เลยค่ะ